ครับ คนที่พยายามโจมตีทุกสัปดาห์นะยิงปืนใหญ่ ข้ามมานะจากต่างประเทศโอมโอมถล่มใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์ต้องออกไปต้องยุบสภานะแล้วผมจะกลับมาเป็นของขวัญให้พี่น้องนะผมจะกลับมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องกล้านะคนเรานะผมจะกลับมาเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้อง แล้วจะกลับมาเนี่ยนะ ไม่ต้องติดคุกอ่ะเดี๋ยวตีกอล์ฟด้วย
ค่ะ จะไปตีกอล์ฟ
นะแล้วจะกลับเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกอุ้งอิงคนแรกเลยจะกระซิบบอกนะฮะ
ค่ะ
พูดเป็นนัยยะว่าตนเองจะกลับมาโดยที่ไม่ต้องติดคุก นั่นก็คือนายทักษิณชินวัตรนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีการโจมตีประเด็นการเมือง หลังจากหายหน้าหายตาไปท่ามกลางข่าวลือว่าทักษิณเนี่ย ไม่ได้อยู่ดูไบแล้วเขาไม่ให้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ มีการเข้ามาในห้องคลับเฮาส์นะฮะแล้วก็มีการพูดประเด็นการเมืองหลายเรื่อง กลุ่มแคร์เนี่ย quote มาเป็นประเด็นประเด็นเลยนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
quote คำพูดของคุณทักษิณมา เห็นฝ่ายค้านไปร่วมประชุมกับรัฐบาล ผมอยู่ดูไบแต่รู้หมดนะ 260 สส ผมก็จิ้มถูกตัวหมดนะเห็นไหม
อืม ค่ะ
ก็คือประเด็นที่มีรายงานข่าวว่า ทางคุณอนุทินเนี่ยคุยกับนายก
ค่ะ
แล้วก็บอกกับนายกว่ามีเสียงสสสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย260 เสียง
ค่ะ
นะถึงขนาดได้มีการเอากระดาษเนี่ยไปดูเลยว่านี่พรรคไหนกี่เสียงยังไงยังไง
อ่า ตัวเลขออกมาเป็นยังไงค่ะ
นะ ทีนี้คุณทักษิณเมื่อวานนี้พูดเรื่องนี้ด้วย พูดด้วยอาการยังไงนะหวงหรือเปล่านะหวงหรือว่าโกรธกลัวจะไม่ได้กลับบ้านหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะ
ไปนี่รู้หมดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็วันนี้ที่บอกว่าเอารายชื่อเท่าไหร่นะไปโชว์นายกเหรอ
260ฮะคุณอนุทินครับ
มีจำนวนเท่านั้นนี่ ก็จริงนะ ก็จิ้มไปเยอะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสสเนี่ย ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสสเหมือนไก่ชน ถ้าชนแพ้กิโลละ35 บาท ถ้าชนชนะตัวละ300,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยสสกลัวสอบตกอย่างเดียว
อืม
อืม
แต่ระหว่างที่ยังไม่สอบเนี่ยใครเอาตังค์มาให้รับหมด แต่ถึงเวลาจะสอบแล้วเนี่ยต้องคิดเอ้ยกูจะตกก็บอกว่าตกกูก็ไม่ไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ผม ตอนสมัย ก่อนนี่ผมยุเลยใครแจกตังค์ไปรับอะ บอกกันให้รู้นะเว้ย อะไรเงี้ยมันก็ดีก็สนใจก็สรุปแล้ว
ตอนนี้ ครับ
วันนี้ ท่านนายกปล่อยไปหน่อยปล่อยบ้านเมืองมากไปหน่อยปล่อยนักการเมืองเละ ปล่อยข้าราชการประจำเละ มันก็เลยทำให้
เห็นไหม รู้หมดนะ
รู้ทุกเรื่อง
คือฟังที่คุณทักษิณพูดเนี่ย
ค่ะ
260 ชื่อ นะที่บอกว่าเอาไปกลางเลยนะ รู้หมดนะให้ผมจิ้มเนี่ย นะผมจิ้มถูกตัวหมดนะไม่ใช่ไม่รู้นะ คือเป็นการส่งสัญญาณ ปรามนะ ปรามว่ารู้นะว่าใครบ้าง นะที่กำลังจะไปหนุนพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
พูดแบบนี้ก็เท่ากับยอมรับว่ามีสสฝั่งฝ่ายค้านนี่แหละ นะที่อยู่ในข่ายว่าแปรพัก ตัวอยู่ฝ่ายค้านแต่ใจมาอยู่กับทางฝั่งรัฐบาลแล้วตอนนี้
อืม
นะ เดี๋ยว ปิดหูฟังหน่อยฮะทีมงานฮะ คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย มีการทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ไอ้ประเภทแบบว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่าง แล้วก็จะมีการออกมาพูดในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
นะ คือวิธีการแบบนี้ไม่ใช่วิธีการใหม่เลยนะ ประเด็นก็คือที่คุณทักษิณพูดถึง260สสเนี่ย นั่นหมายความว่ามีสสเพื่อไทยอยู่ในนั้นด้วย
อืม
เพราะถ้าเราไปดูจำนวนสสฝ่ายค้านกับรัฐบาลปัจจุบันแล้วก็แต่ละพรรคนะฮะ ถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย ในโพยในข่าวเนี่ยบอกว่า260ไม่นับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสด้วย
18 คน 21 คน
นะ 21 คน
21 คนค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ ไปอยู่เพื่อไทยแล้ว3ไปอยู่ภูมิใจไทยแล้ว
ค่ะ ภูมิใจไทยค่ะ
3แล้วคุณสมศักดิ์เทพสุทินเมื่อวานนี้บอกว่ามีอยู่5ที่อยากกลับมาพลังประชารัฐ
ค่ะ
มีอยู่5คนอยากกลับมาพลังประชารัฐแต่มันมีมติขับไปแล้วก็ไปแล้วไปเลยนะส่วนจะร่วมงานกันยังไงก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนับดูแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องมีสสในฝั่งพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ที่มาช่วยหนูด้วย
ฝั่งรัฐ ค่ะ
มาช่วยหนูด้วยในฝั่งเพื่อไทยนะฮะ
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยพูดเหมือนกับว่าสมัยตัวเองเนี่ยบริหารจัดการสสเนี่ยใช้วิธียังไงนะ เพียงแต่ว่าสสเหล่านั้นเนี่ยสภาพอยู่ในพรรคไทยรักไทย แต่ในไทยรักไทยมีมุ้งไหมครับ ในไทยรักไทยนี่มีมุ้งไหมแล้วแต่ละมุ้งตีกันไหมยุคนั้นน่ะนะเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจบด้วยความที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเอง แล้วเป็นนายทุนเอง อย่าบอกว่าการเมืองยุคนั้นไม่ใช้เงินนะพูดไปก็อายเขา การเมืองยุคนั้นยิ่งใช้เงินแล้วแถมใช้การตัดสินใจเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ด้วยนะแต่ทีนี้เมื่อวานนี้คุณทักษิณพูดได้เผย วิธีคิด รวมไปถึงสิ่งที่เขามองสสนะ ท่านใดก็ตามที่เป็นสสเป็นลูกน้องคุณทักษิณเนี่ย ถ้าท่านดูแล้วท่านคิดกลับมาเนี่ย ท่านจะหน้าชาเลย ท่านจะเห็นเลยว่าคุณทักษิณเนี่ย ประเมินท่านนี่ยังไง คุณทักษิณมองท่านเป็นอะไรเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
นะอย่างเมื่อกี้เนี่ย แย้มไปนิดนึงแล้วนะถัดจากนั้นเนี่ย ทักษิณพูดถึงพลเอกประยุทธ์นะประเด็นก็คือเรื่องพรรคการเมืองใหม่
ค่ะ
นะทักษิณบอกว่า ผมว่าประยุทธ์ทำตัวเหมือนพญาหงส์ ไม่กล้าลงหนองเล็ก เลยปล่อยกิ้งกือไส้เดือนแบบแลมโบ้เลื้อยไปตั้งพรรคใหม่
อืม
นะอันนี้พูดถึงเรื่องพรรคใหม่นะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนฮะ
ค่ะ
ว่า ท่านประยุทธ์เนี่ยท่านนายกเนี่ย เป็นพญาหงส์นะ
ครับ
หงส์ไม่กล้าลงหนองน้ำเล็ก หนองน้ำเล็กเขาปล่อยสิ้นเดือนไส้เดือนกิ้งกือลงกัน
อุ้ย
เห็นภาพ
เดี๋ยว แลมโบ้นี่ไปว่าดรเศรษฐกลก็เป็นหนองน้ำเล็กเหรอฮะเป็นไส้เดือนกิ้งกืออย่างนี้เลยฮะ
คือการตั้งพรรคเนี่ยมันเห็นมัน ตั้งธงปุ๊บก็รู้แล้วว่าพรรคใหญ่พรรคเล็กพรรคอะไร นะครับ แต่วันนี้ผมยังแปลกใจนะพรรคตั้งชื่อใหม่เนี่ย สร้างทั้งนั้น ไทยสร้างไทยไทยรวมไทยสร้างชาติอะไรคือสร้างหมดสรุปแล้วคือว่าชาติมันพังไปแล้วใช่ไหมเนี่ยถึงต้องสร้างกันใหม่
แล้วตกลงมีสองพรรคจะไปอยู่พรรคไหนครับท่าน
ใคร
ใครครับอาจารย์ใจใครจะไปอยู่พรรคไหนฮะ
อ๋อท่านนายกจะไปอยู่พรรคไหน
ก็เอาท่านนายกจะไปอยู่พรรคไหน
แต่ผมเดาได้เลยนะท่านนายกยังไงก็ไม่ไปอยู่เศรษฐกิจไทยแน่นอน พรรคเศรษฐกิจไทยของท่านธรรมนัสท่านนายกไม่ไปแน่
พรรคเศรษฐกิจไทยของท่านธรรมนัสนะเวลาเรียกคุณธรรมนัสเรียกท่านเลยนะทุกวันนี้นะคือประเด็นที่คุณทักษิณพูดถึงเรื่องพรรคการเมือง รวมไทยสร้างชาตินะตกลงทำพังแล้วใช่ไหม
ถึงต้องมาสร้างกันค่ะ
ถึงต้องสร้างนะ คือมุก5 บาท10 บาทก็เอาอ่ะ คือถ้าพูดถึงเรื่องชื่อพรรคการเมืองนะ
ค่ะ
คนเนี่ยเขาวิเคราะห์กันไปเยอะแล้วว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยตั้งทีไรมันไม่พ้นชื่อเหล่านี้
ค่ะ
หมุนไปหมุนมาไทยรักสร้างเพื่อประชาชนเนี่ย
รวมร่วม
วนไปวนมา เอาง่ายๆพรรคของคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ตั้งมากี่พรรคแล้วนั่นน่ะ
อืม
ก็วนอยู่งั้นเหมือนกันเนี่ยถูกไหมฮะถ้าใช้ตรรกะว่าตั้งชื่ออย่างนั้นแล้วกันแนะกันแหนกันอย่างนี้นะฮะแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญทีนี้พอพูดถึงแลมโบ้อีสานทีนี้โอ้โหนี่เป็นครั้งแรก ทักษิณชินวัตรเนี่ยลงมาซัดแลมโบ้เลยนะ นั่นแสดงว่าสิ่งที่เสกสกลออกมาเคลื่อนไหวช่วงหลังเนี่ยเข้าเป้า
ค่ะ
จนกระทั่ง แม่ทัพฝั่งโน้นเนี่ยลงมาลุยเองเลยนะลุยเองถึงขนาดว่าข่าวสดออนไลน์เนี่ยเอาไปเล่นข่าวต่อ
ค่ะ
ข่าวสดออนไลน์เนี่ยพาดหัวเลยนะโดยนำเสนอเป็นภาพทักษิณแล้วก็แลมโบ้นะฮะ แล้วก็โพสต์ พาดหัวข่าวว่าไม่ได้พูดเรื่องคนนะ ผมก็จะเล่าว่าเวลาเลี้ยงหมา50ตัว ไม่ใช่ว่าจะต้องรักเจ้าของทุกตัวเป็นเรื่องธรรมดา ผมพูดเรื่องหมาไม่ได้พูดเรื่องคนนะฮะแล้วข่าวสดก็เอาไปรายงานแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ในกลุ่มแคร์เนี่ยโค้ด พอมีคนมาให้อาหารมันก็เลียตีนเขาเพราะอยากกิน แต่กลับแว้งกัดเจ้าของฮะ นี่คือบางช่วงบางตอนที่มีคนถามเรื่องเสกสกลอัตถาวงศ์หรือแลมโบ้อีสานเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนเนี่ย
สกลมอนิเตอร์ดวงฤทธิ์แล้วครับ
ผมไม่พูดถึงนะ
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
โอเค
เมื่อก่อนเนี่ย ผมกับโอ๊กเนี่ย เลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์สอง 50 ตัว
โอ้
50 ตัวนะ
โอ้
โอ๊กมาชอบหมาพันธุ์ต่างๆมาเลี้ยง แล้วก็ว่า ในทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ไปเล่นมันก็มาคอขี้เล่นดีมาก ไม่มีปัญหามีอยู่ตัวหนึ่งฮะ มันคอยจะจัดกัดเจ้าของตลอดเวลา
อืม
ชื่อไอ้แม็กซ์ ตัวนี้ชื่อไอ้แม็กซ์ มันจะกัดตลอดเวลามาผมมาโอ๊กมามันจะกัด แต่ปรากฏว่าผมมีคนหนึ่งให้อาหารหมา นะ ชื่อเอ เนี่ย ก็ให้อาหารหมา ปรากฏว่าไอ้แม็กซ์นี่นะมาประจบเป็นพิเศษและเลียตีนอย่างเดียวเพราะกลัวไม่ได้กินอาหาร
โอ้
ไอ้แม็กซ์เนี่ยนะ
โห
ตอนหลังมา เอไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยง มันก็ไปเลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่าบางทีเราเลี้ยงหมา50ตัวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องรักเจ้าของทุกตัว
อืม
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ครับอันนี้เราคุยกันเรื่องหมานะฮะเราไม่ได้คุยเรื่องใครเลย
ผมพูดเรื่องหมาผมพูดเรื่องหมาผมไม่พูดเรื่องคนคืออย่างนี้
เสกสกลมอนิเตอร์
เนี่ยฮะคือมีการพูดถึงเสกสกลแล้วให้ทักษิณพูดถึงเสกสกล แต่ทักษิณใช้วิธีบอกว่าไม่พูดถึงเรื่องคนนะเพื่อเลี่ยงๆ แต่พอฟังแล้วก็คือคงหมายถึงเสกสกลนั่นแหละเพราะว่าเขาถามถึงเรื่องนี้ไง
ค่ะ
แล้วก็พูดต่อเป็นตุเป็นตะโดยเปรียบเทียบกับหมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้
อืม
นะอันนี้มันสะท้อนอะไรต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะฮะคือสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย มันสะท้อนวิธีคิดเบื้องลึกของตัวคุณทักษิณเอง ว่าเขามองคนที่ทำงานกับเขาเนี่ยยังไง เลี้ยงหมาไว้50ตัวนะ สมัยคุณทักษิณเป็นนายกเลี้ยงสสไว้กี่คนเนี่ย ในไทยรักไทย มีกลุ่มบ้านจันทร์สองล่า กลุ่มวังน้ำเย็นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้แต่ละคนก็มีหัวหน้ามุ้งนะ อันนี้ผมพูดถึงหมานะผมพูดถึงคนนะไม่ได้พูดถึงหมาทีนี้นะผมเอาบ้าง
ค่ะ
คุณทักษิณตอนนั้นนะเลี้ยงสสไว้กี่คน แต่พอถูกถามถึงลูกน้องอดีตลูกน้องคนหนึ่งนะ หยิบเอาเรื่องหมาขึ้นมาพูดเนี่ย มันสะท้อนไหมว่าวิธีคิดของเขาเนี่ย เขามองคนที่เขาเลี้ยงหรือว่าลูกน้องเก่าเขาแต่ละคนเนี่ยเขาให้ค่ายังไง ลองคิดนะฮะ
ค่ะ
ผมนึกบอกว่าท่านที่เป็นสสที่ทำงานกับคุณทักษิณเนี่ยท่านคิดดีๆเนี่ยท่านจะน่าชา
อืม
แล้วไม่ต้องไปดูไกล ไปดูเวลาที่เขาทำเวลาที่ลูกน้องโดนคดีต่างๆนานา
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูสิครับในกลุ่มแคร์ที่นั่งคุยกันนะก็มีบางคนติดคุกแล้วด้วย
อืม
จากเรื่องสัมปทาน ดาวเทียมแล้วคนได้ประโยชน์ก็คือตระกูลชิน แต่ตระกูลชินติดคุกสักคนไหมฮะไม่มี คุณทักษิณยอมติดคุกไหมไม่ยอมหนี ส่วนลูกน้องเดินเข้าคุกตลอด แล้วก็เจ้าตัวก็ไม่อีนังขังขอบ ไม่เคยไปเยี่ยมไม่เคยห่วงใยอะไรเลยด้วย ไปดูสิกี่คนแล้ว
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นกรณีธรณีสงฆ์เอาพาย กรณีแก้สัมปทานมือถือนะสัมปทานดาวเทียมนะฮะอีกสารพัดเรื่องเยอะแยะรวมถึงข้าว G2G อย่างเงี้ยบุญทรงเงี้ยอยู่ในคุกอย่างเงี้ย เขาให้ค่าเหมือนกันกับที่เขากำลังเล่าเรื่องที่เขาเลี้ยงหมาเอาไว้หรือเปล่า เวลาเราเลี้ยงหมาหมาตายก็หาหมาตัวใหม่มาเลี้ยง ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ย้ำนะไม่ใช่เรื่องคนกับหมานะเรื่องหมาก็คือหมาเรื่องคนก็คือคนเหมือนที่คุณทักษิณพูดอ่ะ มันสะท้อนไงฮะ ว่าเขาให้ค่ากับคนที่เคยทำงานให้เขายังไง แทนที่จะไปตอบโต้ถ้าเกิดว่าเสกสกลพูดอันไหนไม่จริง
ค่ะ
ตอบโต้สิด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง ว่าเสกสกลนี่มันโง่เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ต่างหาก
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ตอบโต้ ใช้วิธีเลี่ยงไปเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบก็คือยกเอาสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาโดยไม่รู้ตัว ก็คือเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะ เปรียบเทียบคนเคยทำงานกับตัวเองเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าฟังดูแล้วนะแม้ว่าจะพยายามบอกว่าไม่ใช่ก็ตามแต่นะ คือพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่แปลกใจอ่ะเวลาที่คนไหนติดคุกเสื้อแดงติดคุกใครติดคุกยังไงนะ ตัวเองได้ประโยชน์ก็ไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บปวดไปด้วยอะไร
ไม่ได้พูดถึงไม่อะไรเลย
แล้วก็พออยากได้ประโยชน์ก็ พี่น้องแจวเรือพาผมข้ามฝั่งมาถึงแล้วนะผมจะแบกเรือตามผมขึ้นมาทำไมนะก็จะใช้สภาทีนี้การต่อสู้บนท้องถนนไม่จำเป็นแล้วใช้สภา
ค่ะ
แล้วก็สภาก็จะเดินหน้าออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยแต่สุดท้ายไปไม่เป็น มวลมหาประชาชนออกมานะแล้วสุดท้ายก็ยังอยู่ต่างประเทศ แล้วมาวันนี้กลับมาอีกทีคราวนี้มาเป็นโทนี่
ค่ะ
ก็กลับมาเริ่มอีกทีนี้ นะพูดเพื่อที่จะโจมตีเร่งยุบสภาเร่งเปลี่ยนรัฐบาล คนของตัวเองจะได้เข้ามามีอำนาจบ้างพูดได้ง่ายนะนี่คือคุณทักษิณชินวัตรนะฮะซึ่งคุณเสกสกลล่าสุดนี่แจ้งว่าเดี๋ยววันนี้ขอใช้สิทธิพาดพิง เดี๋ยวสนใจเดี๋ยวติดตามได้เพราะเดี๋ยวเสกสกลบอกว่าไม่เขียน
ค่ะ
Facebook แล้วจะพูด ขอใช้สิทธิพาดพิง
ได้ใช้น้ำเสียงท่าทางชัดเจนกว่า
จะพูดนะวันนี้เสกสกลขอพูดบ้างเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้นะครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ทักษิณพูดแล้ว Voice ได้มีการเอาไปโค้ด
ค่ะ
คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะฮะ ทักษิณเนี่ยพูดเรื่องซิโนแวคนะเดอะเมตตาดีเนี่ย quote เอาสิ่งที่ Voice เอาไปขยาย
ค่ะ
เพื่อที่จะตอบโต้นะฮะ Voice เนี่ย quote ไปยังไงคำพูดของคุณทักษิณนะ
ค่ะ
ผมฟังกลุ้มใจมาก จะให้เด็ก 11 ขวบฉีดซิโนแวค จะฉีดหรือเอาค่าคอมมิชชั่น ทำไมไม่ไฟเซอร์2เข็ม รัฐบาลติดซีโนแวคมากเหมือนยาบ้าเลย
ค่ะ
นี่คือ quote โดย Voice TV นะครับ เดอะเมตตาดีเนี่ย ตอบให้ฮะ
ค่ะ ตอบให้เลยนะคะ 1. เพราะเชื้อตายมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดในวัคซีนทุกชนิด 2. เพราะเป็นเด็กจึงมีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันน้อยกว่า ถ้าคนที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอหรือกระตุ้นได้น้อย จึงควรใช้ mRNA กระตุ้นนะคะ 3. ก่อนหน้านี้เขาให้เด็กฉีดไฟเซอร์ ตอนนี้ก็ยังมีให้ฉีด แต่มีเด็กที่แพ้รุนแรงถึงเสียชีวิต รวมทั้งยังมีเคสผลข้างเคียงเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจในโซนยุโรปอเมริกาผู้ปกครองบางส่วนจึงอยากให้ลูกรับวัคซีนชนิดอื่น 4 ประเทศที่ใช้ mRNA เป็นหลัก ได้ผลกว่าเชื้อตายไหมล่ะครับ ถ้าไม่ได้ดีกว่าจะมาห่วงเรื่องฉีดเชื้อตายในเด็กทำไม เพราะมันก็ใช้ได้ไม่ต่างกัน และ 5 ที่เดอะเมตาดีนะคะตอบคำถามคุณทักษิณนะบอกว่ามึงเป็นกูรูวัคซีนตอนไหนเหรอครับ ถึงมาอวดเก่งกว่าหมอ ทีมแพทย์ที่เขาทำงานด้านนี้โดยตรง ตัวเองยังติดโควิดตั้ง2รอบทั้งที่ฉีดไปแล้ว4เข็ม ถ้าเชื้อตายไม่ดี มึงรอดมาได้ไงครับ อย่ามาเสลอนี่
อันนี้แอดมินเมตตาดี
อ่านตามนะ ใช่ใช่หนูอ่านตามนะคะค่ะ
เป็นกูรูวัคซีนมาตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหม
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยพยายามที่จะโจมตีเรื่องวัคซีนมาทุกครั้งที่มีโอกาสนะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหนี่ตั้งแต่ตอนแรกเลย เรื่อง ซีโนแวคก็โจมตี แอสตราเซเนกาก็โจมตี
ค่ะ
นะตอนฉีดสูตรไข้ก็โจมตี ตอนเร่งฉีดทั้งประเทศเพื่อให้ได้100 ล้านโดสก็โจมตี 100 บาทเอาขี้หมากองเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ใน TikTok มีคนที่เขาทนไม่ไหวนะฮะเขาเคยตอบโต้คุณทักษิณไว้แล้วเขาย้อนคำพูดคุณทักษิณด้วย
ค่ะ
นะเอาเดี๋ยวเราไปดู TikTok นี้ฮะ
ผมคิดว่าคงตกใจทั้งโลกอะฉีดซีโนแวคเข็มแรกแล้วจะตามด้วยแอสตราเซเนกา
แมว แมวยังไม่หยุดอีกเหรอ แมวหยุดได้แล้ว คนรู้หมดแล้วแมว
ผมคิดว่าคงตกใจทั้งโลกฉีดซีโนแวคเข็มแรกแล้วจะตาม
แมว แมวยังไม่รู้อีกเหรอแมว
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
แมว
คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
แมวยังไม่หยุดอีกเหรอ
ค่ะ
แต่ละเรื่องที่นายทักษิณพูดเนี่ยนะ
แมวหยุดได้แล้ว
ถ้าเราย้อนกลับมาเนี่ย
คนรู้หมดแล้วแมว
คือมันตรงกันข้ามหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะด้อยค่าวัคซีนซีโนแวค
ค่ะ
สุดท้ายซีโนแวคมันก็ใช้ได้ผล นะมันไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลเลย มันได้ผลแล้วมันเหมาะกับสถานการณ์คือเราได้มาเร็วที่สุด
ค่ะ
นะอ่ะไปด้อยค่าแอสตราเซเนกาโรงงานสยามไบโอไซเอน
ค่ะ
เห็นว่าเขาเอาไปตรวจนะไม่รู้จะผ่านคุณภาพหรือเปล่านะจำได้ไหม
จำได้
แล้วสุดท้ายนอกจากใช้ในประเทศของเราแล้วนะ
ค่ะ
สยามไบโอไซเอนนะ ยังส่งวัคซีนแอสตราเซเนกาไปประเทศอื่นๆให้ใช้ได้ด้วย
ค่ะ
นะ อ่ะถัดมาเรื่องที่พูดล่าที่พูดเนี่ยที่พี่ผู้หญิงคนนี้เอามาตอบโต้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรื่องฉีดสูตรไข้ ปัจจุบันเนี่ยสูตรไข้เนี่ยตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์แล้วได้รับการชื่นชมโดยองค์กรอนามัยโลก
รับรอง ค่ะ
นะฮะ นี่แต่ละเรื่องที่แกพูดออกมานะ แล้วมาล่าสุดกลุ้มใจมากให้เด็ก11ขวบฉีดซิโนแวคนะหรือว่ามันได้คอมมิชชั่นพูดง่ายๆในทำนองนั้นน่ะ
ค่ะ
ซึ่งพูดแบบไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ พูดแบบไม่มีหลักฐานอะไรเลยคือป้ายกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ มาตรฐานเกี่ยวกับเกรียนคีย์บอร์ดนะไม่น่าเชื่อว่าเป็นอดีตนายกนะ บอกว่าเนี่ย ฉีดซิโนแวค อายุ11ขวบจะฉีดหรือเอาค่าคอมมิชชั่น ทำไมไม่ไฟเซอร์2เข็ม
ค่ะ
นะเอาถ้าป้ายง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วไฟเซอร์มันมีคอมมิชชั่นไหมถึงเห็นคุณทักษิณพยายามจะเชียร์จังเลย
ใช่
แล้วอีกหลายๆคนที่เชียร์จังเลย และประเทศที่ฉีดไฟเซอร์เนี่ยปัจจุบันสถานการณ์มันดีกว่าประเทศไทยมากเลยเหรอ ไม่ดีเท่าประเทศไทยด้วยซ้ำนะฮะ แต่ก็พยายามดึงกลับมาโจมตีเรื่องนี้อยู่ตลอดนะนั่นคือนายทักษิณชินวัตร คือถ้าคิดกันกลับไปว่าสมมุติว่าคุณทักษิณเป็นนายกนะแล้วทำแบบที่คุณทักษิณพูดในขับเอาทุกอย่างนะ
ค่ะ
ผมว่าป่านนี้ประเทศไทยเนี่ยชิบหายกว่านี้เยอะ อันนี้พูดจริงๆนะเพราะย้อนกลับไปสิ่งที่แกพูดแต่ละอย่างเนี่ย
ค่ะ
แล้วอย่างที่เดอะเมตตาดีบอกอะตัวแกเองติดโควิด
อืม
2 รอบแล้ว
ฉีด4 เข็มไปแล้ว
ฉีด4 เข็มไม่รู้ภูมิเป็นไงบ้างตอนนี้ ไม่รู้ภูมิเป็นไงบ้างผมจะเป็นห่วงกันแล้ว
ค่ะ
นะอันนี้คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับส่วนประเด็นการเมืองในบ้านเราเมื่อสักครู่เนี่ย